เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPpeem Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Farming Simulator 20 อีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาย้ายรถตัดอ้อยกันนะ ไปกันเลยครับ จิ๊บจิ๊บเล็ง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  ไปครับไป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  เฮ้ยเชี่ย ยิบยิบยิบมันยากนะทุกคน มันยากนะมันยากนะมันยากนะ การขึ้นมันขึ้นยากคิดแบบขึ้นโคตรยาก เวลาลงแบบโอ้ เหมือนเล่นของเล่นอ่ะ ยุบ ไปปุ๊บนิดเดียวก็ลงแล้วน่ะน่ะน่ะ หัวทิ่มเลย ประเด็นคือเทรลเลอร์มันยืดไม่ได้ ถ้าเทรลเลอร์ยืดได้อะ ก็คือเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก ขึ้นเป๋ก็ได้ขึ้นยังไงก็ได้ ขึ้นได้แล้วครับทุกคน ผมอยากจะบอกว่า เวลานะทุกคน โอ้โหโอ้โหสีแค่นี้ เวลาทุกคน เวลาเราขี่เทรลเลอร์ใช่ไหมขี่เร็วนิดนึงไม่ได้ เราต้องค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคลิปนี้ก็ จะย้ายแค่ รถตัดอ้อยอย่างเดียวนะ เอาไว้คลิปหน้าค่อยมาย้ายรถพวกรถไถแล้วกัน สวยจำไว้จำไว้ ไปเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะไม่ตรงไม่ตัดต่อนะ เราจะไม่ตัดวาร์ปนะทุกคน จะให้ดูสถานการณ์ตอนอยู่บนทางด้วย เนี่ยไปอืดแบบเต่าเลย อย่าซิ่งอย่าซิ่งอย่าซิ่ง ดูล้อเทรลเลอร์โคตรเล็กเลย วิ่งแค่เท่านี้พอนะทีละ19 20วิ่ง20พอ เอ้ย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  อย่าคว่ำ อย่าคว่ำ อย่าคว่ำเด้อ อย่าคว่ำเด้อ ผมปรับกราฟิกลงให้มันภาพไม่เยอะนะ เอ้ย ให้เครื่องไม่แหลกนะ ทุกคน ให้เครื่องไม่กระตุก ปรับต้นไม้ออกด้วย กับปรับ AI ออกด้วย ปรับกราฟิก ทำให้เละเละเละหน่อยนะ ถ้าไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่าโทรศัพท์ผมมันไม่ไหว เออ เห็นไหมมันเอียงอะ เราสามารถไปทางนี้ ไม่ใช่ คนละที่ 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 คนละที่ค่ะ เราก็ต้องไปทางนี้อีก ขออนุญาตวิ่งลัดเลยละกัน ไม่ไปแล้ว ตามถนนถนน ยิบยิบ อย่าคว่ำเด้อ อย่าคว่ำเด้อ ผีบ้า อย่าคว่ำเด้อ ผมเสียวมันคว่ำว่ะทุกคน แบบอยู่ดีๆ อึบลง เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย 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 อย่าแหลก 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 ผ่อน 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 ไป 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 ค่อยๆ ใจเย็นๆ เบาๆ ค่อยๆ ขึ้น เบาๆ เบาๆ ไป ไปเด้อ พี่บ่าว ไป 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 ไปเรื่อยๆ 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 เรื่อยๆ ยาวไป ยาวไป ไม่เร่ง ไม่รีบค่ะ ไม่เร่ง ไม่รีบ ไป กินข้าวนี่ เฮ้ย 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 อย่าเข้าป่าที่เด่น เฮ้ย ดูดิ ดู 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 ทุกคน ดู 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 ถ้าเทรลเลอร์ล็อกได้เนี่ย เอ้ย ถ้าล็อกรถเกี่ยวได้เนี่ย รถตัดอ้อยอย่างเงี้ย เทรลเลอร์ล็อกได้นะ โคตรจะพรีเมียมพรีสุดเลย เราใกล้จะถึงบ้านแล้ว บ้านเราอยู่ฝั่งนู้นนะ ตัดขึ้นไปเลย ตัดไปเลย ดู ดู ผ่อน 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 ใจเต้นแบบโคตรรัวเลย เชี่ย เชี่ย ดู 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 ดูด้วย ดูด้วยหลัง ที่ดีนะมันเหยียบไว้นิดนึงอ่ะ โอ้เหยียบไว้อยู่นิดนึงไปทุกคน ถ้าคลิปนี้มันเวลามันไม่เยอะอ่ะ โอ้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 ดูดูดูทุกคนดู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  ถ้าคลิปนี้เวลามันไม่เยอะผมก็จะไปย้ายรถไถมาเลย อุ้ยมันบาดเสียวมากเลยนะถ้าเป็นชีวิตจริงนี่อย่าทำเลยนะ อย่าทำเลยนะทางโอ้ยดูดิ โอ้ยจะไปหักเลี้ยวลงตรงนู้นทำไมล่ะหักคืนหักคืนหักคืน อุ้ยอุ้ย ถ้าเป็นชีวิตจริงผมว่ามีรถสไลด์อ่ะเทเลอร์สไลด์ลง อย่างนี้มันอยู่ในเกมนะอย่างน้อยก็คนดู เนี่ยแบบ ผมอยากงึ้งงึ้งงักงักชี ถ้างึ้งงึ้งงักงักนี่โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ถ้ามีเสียงรบกวนด้านข้างก็ขออภัยกันด้วยนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ ห่างหายกันไปโคตรนานเลยไม่ได้เจอกันนานมากเลย คิดถึงคนดูมาก เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ เนี่ยอย่าค้างชีอย่าค้างชีขอร้องอย่าค้าง ทุกคนเห็นไหมตรงนี้มันไม่มีต้นไม้มันเคยมีนะแต่ผมปรับไม่ให้ ปรับกราฟิกต่ำลงไม่ให้เห็นต้นไม้ถ้ามีเสียงรบกวนด้านข้างขออภัยอีกรอบนะ ปรับกราฟิกให้มันไม่เห็นต้นไม้ด้วย เทเลอร์จะถูพื้นไหมวะไม่ถูไม่ถูไม่ถู แล้วทำไมยางเทเลอร์มันเล็กจังอะ ไปครับไปไปไป บ้านเราแทบจะไม่มีที่จอดแล้ว เฮ้ยแล้วมาขึ้นอะไรตรงนี้ขึ้นได้ไหมวะเรียบร้อยครับขึ้นไม่ได้ครับ ขาช้างมันค้ำทุกคน ตืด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 ไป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  เนี่ยเราจะจอดไว้ตรงนี้ก็ได้ครับมัน ไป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  ปื๊ดปื๊ดปื๊ด เราต้องคอยดูแผนที่ไปเรื่อยๆนะ ชิปชิปชิป ไอชิปไอชิปไอชิป ไอชิปไอชิป เล็งจอดตรงๆดิพี่บ่าวถอยไป จอดดีๆชี้จอดดีๆชี้ จอดดีๆจอดดีๆชี้ถอยถอยถอย จอดดีๆนะจอดดีๆนะเฮ้ยเฮ้ยทำไมรถเอียงจัง รถเอียงรถเอียงรถเอียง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  โคตรเอียงเลยครับทุกคนเดี๋ยวขอกลับรถใหม่ก่อนนะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปยาวๆให้ผมด้วยนะคะ ช่วงนี้ที่ห่างหายกันไปนานก็ขออภัยด้วยนะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลย ช่วงนี้บ้านมีแต่ธุระนะธุระเยอะมากเลย มีแต่ ทำนา ทำนาทำไร่อะไปมาครับทุกคน ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะมาทำคลิป นานๆทีค่อยทำนะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำก็ กราบขอประทานโทษคนดูที่รอดูผมนะ ช่วงนี้ช่องผมไม่ขึ้นสีเลยทุกคนช่วยกดติดตามให้ผมหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์นะกดแค่ครั้งเดียวพอนะไลค์อ่ะอย่าไปกด2ทีนะ ทุกคนขอร้องละ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ช่องผมแทบจะไม่มีคนดูเลยนะ <laughs> แล้วเราจะค่อยๆลงกันนะ ให้ดูดิ ผมอยากให้มัน มีมอดตัวไหนวะเดี๋ยวไปหาลงมอดนะครับทุกคน นี่ชิปยับสติปปึ๊บปึ๊บ